เตาฟืนและเตาถ่านอยู่ในเคาน์เตอร์เดียวกันนี้จะเป็นงานหินขัดทั้งใบ
รุ่น
ไซส์ใหญ่ เตาถ่าน 2 หัว เตาฟืน 1 หัว สีขาวค่ะเราใส่ไม้ฟืนอยู่ก็จะเป็นช่องหัวฟืนค่ะส่วนอีก
ที่ ส่วน
2 หัวก็จะเป็นช่องหัวถ่านค่ะฟืนเหมาะกับไม้ฟืนและก้อนถ่านค่ะรุ่นหัวถ่านเหมาะกับก้อนถ่านและไม้ฟืนชิ้นเล็กๆค่ะเคาน์เตอร์เตาร้านนี้เป็นไซส์มาตรฐานตัวสูงหรือตัวเล็กก็สามารถใช้งานง่ายค่ะ
เตา ส่วน ค่ะ คน
ไม่ต้องก้มให้เมื่อยงานพร้อมกันทีเดียว
ใช้
3 เตาได้ค่ะ ไม่เกิดอันตรายจับก็ง่าย
หยิบ
ด้านบนผนังก็ยังสามารถวางเครื่องปรุงได้ 10-20 ขวดหัวฟืนที่ร้านสามารถเติมฟืนช่องนี้ได้เลยค่ะ
รุ่น
โดยที่ไม่ต้องยกหม้อออกสะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆค่ะช่องขี้เถ้าก็จะอยู่ช่องนี้เลยค่ะ
สะดวก ส่วน
เขี่ยทำความสะอาดง่ายทุกคนสังเกตรังผึ้งได้เลยค่ะผึ้งร้านนี้สั่งทำพิเศษหนามากๆว่าจะเป็นเตาถ่านหรือเตาฟืนรังผึ้งหนาเท่าๆกันเลยค่ะใครที่กำลังมองหาเคาน์เตอร์เตาอยู่เคาน์เตอร์เตาร้านนี้สวยแข็งแรงทนทานอายุการใช้งานก็นานมากร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีอำเภอเมืองตำบลเจดีย์หักค่ะเคาน์เตอร์เตาให้เลือกมากกว่า
ให้ ลัง ไม่ สำหรับ เขา มาก มี
60 แบบทั้งแบบใช้แก๊สใช้ถ่านใช้ฟืนมีตั้งแต่ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่และไซส์พิเศษ
มี และ
มีซิงค์ล้างจานให้เลือกแบบหลุมเดียวและ2หลุมด้วยนะคะที่ร้านจะมี
ค่ะ งาน
2 เกรดเกรด A งานหินขัดเกรด B งานปูนสำหรับใครที่อยู่พื้นที่ห่างไกลก็ได้ใช้งานเคาน์เตอร์เตาร้านนี้แน่นอนค่ะเพราะร้านนี้มีบริการจัดส่งทั่วประเทศขนส่งจะยกไว้ถึงที่พร้อมติดตั้งอุปกรณ์ให้เรียบร้อยค่ะสินค้าถึงมือลูกค้าสวยตรงปกแน่นอนมีสินค้าให้เลือกมากมายอีกหลายแบบฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ
สำหรับ เพราะ ทาง สิน ยัง